วันนี้นะคะ ลูกค้ามีกระจกมองข้างมาแล้วนะคะ เข้ามาให้ที่ร้านติดตั้งให้ รถของลูกค้าเป็นรถตู้ปี สองพันห้า นะคะไอโมงใหญ่ เข้ามาติดตั้งกระจกมองข้างเปลี่ยนจากตัวธรรมดานะคะ เป็นระบบไฟฟ้าช่างวายสายเข้าระบบเรียบร้อยนะคะสำหรับลูกค้าที่ยังเป็นกระจกมองข้างธรรมดาอยู่นะคะ สนใจที่อยากจะเข้ามาเปลี่ยนจากธรรมดาเป็นไฟฟ้านะคะ ที่ร้านเราก็มีกระจกมองข้างจำหน่ายค่ะ แล้วก็มีเปลี่ยนยางรีดน้ำนอกด้วยนะคะสำหรับยางรีดน้ำนอกที่ร้านมีเป็นงานของแท้ค่ะ สนใจโทรติดต่อสอบถามหรือโทรนัดหมายเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สาม หก ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หก ศูนย์ แปด หก สอง แปด เจ็ด เจ็ด ช่างวิเชียร Jiro auto part ค่ะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวงสอง ส่วนขยายนะคะ ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา ซอยเก้า พุทธมณฑลสายสามค่ะ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะ